เล่าที่คุณชัชชาติอธิบาย
ว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงหนึ่งก็คือมันเป็นกฎหมายตามระบบ นะที่เขามีคณะกรรมการเขาตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวเองก็มีหน้าที่เซ็นไม่เซ็นไม่ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสองก็คืออีกใบอนุญาตอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็มันเป็นเรื่องของกรมการบินพลเรือนนะครับอธิบดีเสนอมาก็ต้องเซ็นไป
ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้
แต่เอาละนั่นก็เป็นการชี้แจงของคุณชัชชาตินะคะแต่ถ้าพูดถึงปัญหาเรื่องของ ICAO ที่ติดธงแดงกับการบินของเราเนี่ยตอนนั้นถือว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่เหมือนกันเพราะมันส่งผลกระทบต่อเรื่องความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของทั่วโลกเลยนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลคสช.เข้ามาในตอนนั้นปัญหาแรกๆที่ได้รับการแก้ไขและสามารถแก้ไขได้สำเร็จคือเรื่องของการปลดธงแดงจาก
ครับ
ICAO นะคะดูภาพรวมของปัญหานี้กันหน่อยค่ะว่าในตอนนั้นเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ในช่วงปี 2548 ในตอนนั้นเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่มีสายการบินเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ
นะคะก็เนี่ยค่ะจากข้อมูลบอกว่าจาก 12 เป็น 41 สายการบินจนกระทั่งมาปี 2552 ยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยนะคะคุณอภิสิทธิ์เองก็เตือนเหมือนกัน เตือนกรมการบินพลเรือนเหมือนกันเนี่ยนะคะกรณี ICAO เตือนกรมการบินพลเรือนเรื่องความปลอดภัยว่าเอ๊ะมันดูแล้วเนี่ยมันก็
มันมีแต่ปริมาณน่ะปริมาณมันไม่สอดคล้องกับคุณภาพ
แล้วที่สำคัญคือเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งก็มีการเห็นความสำคัญเรื่องนี้แล้วก็เตือนกันแล้วตอนนั้น ICAO เริ่มเตือนแล้วนะคะจนกระทั่งมายุคของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะในช่วงปี
ครับ
2554 ถึง 2557 ยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์โดยมีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตอนนั้นเนี่ยมีการ คุณชัชชาติเนี่ยนะคะได้เข้ามาแก้ไขปัญหา แต่ว่า สิ่งที่ ICAO เตือนเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไข
คือตอนนั้น ICAO เตือนมาต่อเนื่องแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในขณะเดียวกันของที่ก็เตือนยังไม่แก้
เตือนแล้ว ค่ะ
แต่มีการเซ็นอนุญาตสายการบินเพิ่มอีก42ใบใช้เวลา9เดือน
เยอะมากนะ
เยอะมากแล้วก็อนุมัติเร็วมากอย่างที่บอกไงว่า ICAO ตอนหลังยุคหลังคสช.เนี่ยที่เขาปักธงแดงแล้วก็อธิบายว่าทำไมถึงปักธงแดงเรา
ค่ะ
ธงแดงคือห้ามบินนะ
ค่ะ
ธุรกิจการบินนี่เดือดร้อนกันหมดเลยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่า คุณอนุมัติกันมายังไงเนี่ยนะเจ้าหน้าที่คุณก็น้อยกว่าชาวบ้านเขาแต่คุณอนุมัติเร็วกว่าแสดงว่าคุณตรวจตราไม่ถี่ถ้วนสิพอตรวจตราไม่ถี่ถ้วนเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาให้ผ่านไม่ได้ไงมันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในยุคนั้นเนี่ยนะครับ9เดือน42ใบอนุญาตหนึ่งในนั้นมีสายการบินที่มีเจ้าของชื่อว่าอดิสมานพงษ์เรืองรองอยู่ด้วย
ก็เขาภรรยาของเขาเนาะ
ภรรยานะ
ภรรยาก็เปิดสายการบินขึ้นมาคือตอนนั้นดูเหมือนว่าใครมีตังอ่ะ
เนี่ย ก็เปิดสายการบินได้
ก็เปิดสายการบินได้เลยแล้วก็มีสายการบินเยอะมากเลยทีเดียวค่ะแต่เรื่องความปลอดภัยหรือเปล่านั้นก็อีกประเด็นหนึ่งจะทำให้ ICAO ต้องมีการเตือนและปักธงแดงกับเราเนี่ยนะคะ จนกระทั่งมาในปี 2557-58 ช่วงยุคคสช.
ครับ
นะคะเมื่อคสช.เข้ามาเนี่ยก็ต้องเข้ามาแก้ไขปัญหานี่แหละค่ะแก้ไขปัญหาในการที่จะ ปลดธงแดงให้ได้นะคะ11 กันยายน 2558 รัฐบาลคสช.ก็ได้เข้ามารื้อโครงสร้างของกรมการบินพลเรือนสมัย 1 ตุลาคม 2558 สบปภ.ค่ะซึ่งคือศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการบินพลเรือนก็ได้มีการ จัดโครงสร้างใหม่
อืม
แยกออกมาเลยนะคะออกเป็น3หน่วยงานคือมีสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยมีกรมท่าอากาศยานแล้วก็มีกลุ่มค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานและเรือประสบภัยนะคะ20 เมษายน 2559 ค่ะสบปภ.ได้ว่าจ้างบริษัท CAAI บริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นสถาบันฝึกอบรมการบินอังกฤษว่าจ้างเขาให้เขามาเป็นที่ปรึกษาดูซิว่าไอ้ข้อ3ข้อบกพร่อง33อย่างที่
อืม
ICAO เขาระบุมาเนี่ยเขาระบุเป็นข้อๆเลยนะคะ
ครับ
ว่าเราบกพร่องเรื่องไหนบ้างเราต้องแก้ไขไปตามนั้นเราก็ไปว่าจ้าง องค์กรเนี้ย CAA International เนี่ยนะคะ ให้มาดู แล้วก็แก้ไขปัญหาไปทีละข้อทีละข้อและดำเนินการขอใบรับรองจาก ICAO ใหม่
ICAO เขาก็ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจไอ้เป็นข้อๆที่คุณณัฐยาบอกแหละว่าโอเคข้อหนึ่งปรับแล้วยังแก้แล้วยังมาตรฐานข้อหนึ่งผ่านสองผ่านสุดท้ายเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผ่านไปเนี่ยนะครับมากันยายนปี 60 เนี่ยก็เข้ามาตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่ง 6 ตุลาปี 60 ICAO ประกาศปลดธงแดงประเทศไทยหลังจาก รัฐบาลคสช.เข้ามาเนี่ยใช้เวลา 4 ปีในการแก้ไข
โอ้ค่ะค่ะ
นะ คือมันเป็นปัญหาที่ถูกปล่อยมา
ค่ะ
หมักหมมปล่อยมาแล้วก็ คนที่มันเหนื่อยก็คือยุคคสช.
ซึ่งมันมีหลายเรื่องเนาะ
เลยมีคำถามไง ฮะ
มันมีหลายเรื่องที่แบบหนองมันมาปะทุในช่วงนี้พอดีอะ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยเรามันจะ มีเรื่องทำนองนี้อยู่2เรื่องหลักๆ
มี ICAO กับ IUU Fishing
เนี่ยคนไทยก็บอก ICAO ไอ้นี้ IUU นั่นเรื่องประมง
<laughs> ประมงค่ะ
ที่ปล่อยปละละเลยกันมา
ค่ะ
ยาวนานมากเลย
ค่ะ
นะครับพอมาคสช.ก็ต้องมานั่งแก้ปัญหากับโอ้แล้วเหนื่อยมากแก้พวกนี้เคยสัมภาษณ์คนที่รับผิดชอบเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันโอ้โหแก้ตรงนี้กระทบตรงนั้น
ค่ะ ใช่ใช่
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็เลยมีคำถามไงว่าเอาแหละ อย่างที่อาจารย์หริรักษ์ท่านบอกนั่นแหละคุณชัชชาติสามารถพูดได้ว่าผมก็ต้องเซ็นไปตามขั้นตอน
อืมอืม
นะ หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าใครทุจริตหรือไม่ทุจริตประเด็นคือที่อาจารย์หริรักษ์ตั้งข้อสังเกตคือถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ๊ะ
ค่ะ
แล้วในเมื่อเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ย ไม่เห็นปัญหาเหล่านี้หรือ
ในฐานะผู้บริหารสูงสุดไม่รู้สึกตั้งคำถามหรือเอะใจก่อนที่จะเซ็นบ้างหรือ กลายเป็นว่าอ้าวอ๋อรัฐมนตรีมีหน้าที่เซ็นอย่างเดียว
มันก็เลยปล่อยให้ปัญหาเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่เห็นว่ามัน
ค่ะ
หนองมันยังไม่แตกไง
ค่ะ
นะฝีมันยังไม่แตกพอปล่อยมาปุ๊บมันมาแตกในรัฐบาลที่หลังเนี่ยนะจะเป็นรัฐบาลใครก็แล้วแต่เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แตกขึ้นมาตุ้ม
ค่ะ
คนก็ต้องมาแก้ปัญหาเขาก็เลยถามเอาแล้วก่อนอันนี้ปล่อยผ่านมาได้ยังไง
ทำไมถึงไม่แก้
เหมือนในรถไฟฟ้าสองสายเนี่ยสีน้ำเงินกับสีม่วงเนี่ย
ค่ะ ที่เป็นฟันหล่อใช่ไหมคะ
ที่มันฟันหลอเนี่ยคือคนมาจากบางใหญ่ต้องมาลงที่ บางซื่อ
บางซื่อ
นะแล้วก็นั่งวินนั่งรถเมล์หรือจะเดินจะวิ่งแล้วแต่ไปต่อรถ สายสีน้ำเงิน
แค่กิโลเดียวอ่ะ
กิโลเดียว
กิโลเดียวเท่านั้นเอง
จนค สช.ต้องใช้มาตรา 44 แก้ปัญหาตรงนี้ก็เลยมีคำถามเอาแล้วใครดูแลตอนนั้นน่ะทำมาได้อย่างไงทำไมไม่คิดแก้ปัญหากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นหนึ่งที่คุณชัชชาติถูกตั้งคำถามแล้วก็ออกมาอธิบายส่วนอธิบายเนี่ย คนฟังการอธิบายแล้วยังไงก็ว่ากันไป
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับที่คุณชัชชาติ พยายามที่จะดิ้นแล้วก็สลัดให้หลุดคือภาพที่ไปเชื่อมโยงกับพรรคเพื่อไทยไง
อื
ที่อาจารย์ธนิรักษ์บอกเนี่ย
ม อืมอืมอืม
คือคุณชัชชาติพยายามจะบอกว่าเป็นอิสระแต่คนบอกไม่น่าจะอิสระนะ
<laughs> ค่ะ
ก็ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันไปนะครับท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าแม้หาคนทั้งแผ่นดินเลยเนี่ยหาคนที่เก่งๆไม่ได้ที่จะมาสมัครผู้ว่ากทม
คือถ้าหาเขาบอกว่าถ้าหาต้องหาคนที่เหนือกว่าคุณชัชชาติ
ไม่มี
ซึ่งหาไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะถ้างั้นเพื่อพรรคเพื่อไทยก็เลยไม่ส่ง
อ๋อ ไม่ส่ง
นะคะแต่ส่งแต่สก.
ครับ